สวัสดีครับ มิตรรักแฟนเพจ Facebook makmee all car เซอร์วิสพิษณุโลกทุกท่านครับ วันนี้พบกับผมครับเสี่ยสอรถสวยจาก makmee all car เซอร์วิสนะครับ วันนี้ เรามีหนุ่มหล่อสองท่านนะครับ มาแนะนำตัวนะครับ เข้าใหม่ทั้งสองเลยนะครับ วันนี้ก็ไม่คุยแล้วมากเป็นรถทำมาหากินครับ เป็นรถที่ใช้งาน ปียังใหม่ๆนะ มันมีเข้ามาวันนี้สองคันนะครับ ผมเลยอยากแนะนำตัวเลยนะครับ วันนี้อ๋อขอแนะนำหนุ่มคนแรกนะครับToyota Hilux Revo นะครับ ตัวนี้คือ ปี 2016 นะครับ ปี 2016 เครื่องยนต์ 2,400 ซีซี มาดูมาชมกันได้ครับ เครื่องเขายังหนิงนะครับ ตัวนี้ครับ แล้วมาคันต่อมาครับหนุ่มหล่อท่านต่อมาก็ เป็นรถ Isuzu D-Max Blue Power เครื่องยนต์ 1.9 นะครับ เครื่องยนต์ 1.9 ปี 2017 ครับคันนี้ครับ มาดูมาชมกันได้นะครับ สองคันนี้เดี๋ยวค่อยๆไล่ทีละ รายละเอียดทีละคันเนาะอ่ะมาชมคันนี้ก่อน คันนี้ รถปี 2016 ราคาอยู่ที่ 369,000 บาท เป็นรถพร้อมใช้งานเลยนะฮะ เป็นรถเดิมโรงงานนะครับ ฝากระโปรงยังเป็นของโรงงานครับน็อตไม่มีขยับนะครับ น็อตยังไม่มีขยับนะครับ มาดูมาชมกันได้นะครับ สวยๆนะครับ โลโก้ยังอยู่ครับ ฝาด้านมงด้านบนยังเดิมทุกชิ้นนะครับ คานน่งคานหน้ายังเดิมทุกชิ้นครับ อันนี้เครื่องยนต์ 2,400 ซีซีครับหรือเครื่องของมันซีนะคันนี้นะ5เกียร์นะ ไม่ใช่ 6 เกียร์ คันนี้เป็น 5 เกียร์ครับของมันซีเป็นปีรถปี 2006 ราคาแค่ 369,000 บาทเป็นรถเดิมโรงงานครับน็อตยังเดิมทุกตัวครับ คันนี้ผมไม่ได้เก็บงานสีแล้วผมมาล้างขัดเคลือบเอาเลยครับ คันนี้เพิ่งเข้ามาเมื่อวานเลยครับ มาดูมาชมกันได้ ภายในจะเป็นประมาณนี้ครับ นี่ มาดูมาชมกันครับ ยังใหม่กริบสวยงามนะครับ ยังใหม่กริบสวยงามครับ หน้าจอมาของโรงงานเลยนะครับตัวนี้สวยมากครับ ราคาแค่ 369,000 บาท ไม่ถือว่าแพงนะครับ ได้กระบะ ตัวยาวนะครับ ได้กระบะตอนเดียวเขาเรียกว่ากระบะตอนเดียวเนาะตัวนี้เนาะไม่ก็น้อยมาดูมาชมก็ได้ เป็นเกียร์5 สปีดนะครับ ตัวนี้ครับเป็นเกียร์5 สปีดนะครับ เป็นเกียร์5มี 5 เกียร์แต่ภายในสะอาดสะอ้านสวยงามครับคันนี้เหมาะสำหรับที่ท่านที่ จะไปต่อยอดทำมาหากินเนาะ คันนี้ได้เรือลูกชิ้นมาดูข้างหลังนะครับ มาดูด้านหลัง ยังสวยงามนะครับ มาดูรอยนะว่า รอยข้างล่าง มาดูมาชมกันได้เม็ดอาร์คเดิมนะครับเม็ดอาร์คยังเดิมนะฮะเม็ดอาร์คเดิม เม็ดอาร์คก็ยังเดิมนะครับเนี่ย ตะเข็บเดิมนะครับเม็ดอาร์คเดิมเส้นล่างเดิมนะครับ ทุกอย่างเดิมหมดนะครับ ดูว่าการผ่านการใช้งานมาหนักไหมนี่นะครับร่องของเขายังเนียนกริบนะครับ มาดูมาชมกันได้ครับคันนี้ราคาอยู่แค่ บ่แพงสตางค์369,000 บาท ไปใช้คอกเสริมคอก ทำวิ่งงานของเราได้สบายเลยเนาะ มาดูมาชมกันได้ครับคันนี้ครับราคาแค่3รถปี 2016 เครื่องยนต์ 2,400 ซีซี บ่แพง ยาง คู่ตัวพร้อมยางยังใหม่อยู่ครับยางเปลี่ยนปี19เนาะยังใหม่ยังใช้ได้เยอะ มาดูครับภายนอกภายในสะอาดสะอ้านสวยงามมาดูริ้วรอยครับเม็ดอาร์คยังเดิมนะครับทุกตัวนะครับไม่มีพลิกคว่ำชนหนักพลิกคว่ำน้ำท่วมเสียสอรถสวยและทีมงาน makmee ทุกท่านเสียต้นไม่ให้มาขายครับเม็ดอาร์คยังเป็นเดิมของโรงงานนะครับเนี่ยดูรอยเม็ดอาร์คได้นะฮะท่านใดที่ไม่แน่ใจพาช่างมาด้วยเลยเนาะยิ่งดีครับ makmee all car ยินดีต้อนรับครับนะมาดูมาชมกันได้ครับเนี่ยมาดูตะเข็บนี่นะครับ ตะเข็บกระบะนะครับไม่มี ยังเป็นกระบะของโรงงานอยู่ครับยังเป็นกระบะของโรงงานนะฮะคู่ตัวโรงงานนะครับเสียสอแล้วสวยและทีมงาน makmee ทุกท่านยินดีต้อนรับครับ คันนี้ราคาไม่แพงนะสตางค์จัดได้ทุกไฟแนนซ์หรือเปล่า
จัดได้ทุกไฟแนนซ์ครับ
จัดได้ทุกไฟแนนซ์นะครับคันนี้ครับเหมาะสำหรับท่านที่หารถใช้งานอยู่นะครับมาดูมาชมกันได้ให้น้องสตางค์พาชมก่อน เหมาะสำหรับรถที่ใช้งานนะครับคันนี้หรือ ท่านไม่ชอบค่าย Toyota ท่านไม่ชอบค่าย Toyota มีหนุ่มหล่อท่านมานำเสนอครับ รถคันนี้เป็นรถ Isuzu D-Max Blue Power เครื่องยนต์ 1.9 cc ครับ อันนี้6เกียร์6เกียร์นะครับเนี่ยเครื่องยนต์จะประหยัดมากครับเครื่องยนต์ 1,900 cc แต่ได้6เกียร์ครับราคาเท่าไหร่ ราคาก็เท่ากัน 369,000 บาทครับมาดูภายในประกอบกันได้เลยฮะ มาดูของเราสวยจริงดีจริงนะครับอยากให้รู้จักว่าของเรามีจริงไหมมีชนหนักพลิกคว่ำน้ำท่วมไหมพาช่างมาดูมาดูภายในคันนี้มั่งมาดูภายในคันนี้มั่ง รถคันนี้นะครับ นี่ก็คือเดิมโรงงานแท้นะครับ เดิมโรงงานทุกชิ้นนะครับ เดิมโรงงานทุกชิ้น สวยงามทุกชิ้นนะครับ ดูโรงงานอันนี้ได้6เกียร์นะครับ ได้หน้าปัดได้หน้าจอคอนโซลกลางยังเป็นของโรงงานคู่ตัวรถนะครับนี่มีกา Isuzu ติดอยู่นะครับ มาดูมาชมกันได้ราคาเท่ากันอันนี้ปีรถปี 2017 นะสตางค์ คันนี้รถปี 2017 แต่ขายราคาเท่ากัน เสียต้นบอกว่าขายเท่ากันเลย แพ็คคู่นะครับแอร์แบ็คคู่แอร์แบ็คคู่อยู่แล้วท่านที่ชอบ Isuzu ก็มาชมได้ท่านที่ชอบ Toyota ก็มาชมได้นะครับ makmee all car เซอร์วิสของเรามีมาให้แล้วครับมาดูกระบะ มาดูเม็ดอาร์คกระบะก่อนนะครับ เดิมเลยเม็ดอาร์คกระบะดูก่อนเลยนี่เม็ดอาร์คกระบะดูก่อนเลยครับเนี่ยเม็ดอาร์คครับเม็ดอาร์คยังของโรงงานนะครับอันนี้เราไม่สามารถทำเอาเองได้เนาะมาดูเม็ดอาร์คข้าง ยังมีนะครับเม็ดอาร์คข้างยังเป็นของโรงงานนะฮะเม็ดอาร์คข้างคู่ตัวนะครับไม่มีรอยบิดเบี้ยวนะครับมาดูด้านหลังเนี่ย ดูด้านหลังครับตัวนี้ราคาเท่ากันนะสตางค์เนาะปี 2017 369,000 บาท ไม่แพงครับมาดูช่วงล่างว่ามีรอยบอบช้ำไหม นี่นะครับมาดูมาชมกันได้ครับ
ยังไม่มีอะไรบุบนะครับผม
มาก ร่องไม่ถือว่าใช้งานเยอะนะครับเม็ดอาร์คจะเป็นของโรงงานอยู่นะครับเป็นอาร์คโรงงานนะครับอันนี้ก็เป็นอาร์คโรงงานอยู่นะฮะ โลโก้เป็นของโรงงานนะครับโอเคครับ มาดูมาชมกันได้นะครับใครหาอยู่ ทีมงานของเราจัดมาให้แล้วนะครับ สองหนุ่มสองมุมสองสไตล์ไม่ใช่ว่าดูข้างเดียวให้ดูสองข้างไปเลยเม็ดอาร์คของเราเนี่ยเม็ดอาร์คกระบะยังเนียนกริบนะครับเม็ดอาร์คคือนี่เนี่ย มันมาปั๊มเม็ดปั๊มจากโรงงานนะครับ มาดูมาชมกันได้ว่ารถเราไม่มีชนหนักพลิกคว่ำน้ำท่วมนะครับแต่รถมือสองต้องมีเก็บงานสีมั่งนิดหน่อยเนาะตามสไตล์เนาะอาจจะมีรอยเปิดประตูชน รถเข็นมั่งเปิดประตูชน เสา รั้วชนอะไรมั่งหลายหลายประเด็นครับวันนี้ทีมงานของเรามีไหมแล้วเครื่องยนต์ 1.9 Blue Power ได้ 6 speed ครับมันข้อมันจะไปชดกันระหว่างเครื่องยนต์กับเกียร์เนาะมันจะสัมพันธ์กันครับความเร็วกับ น้ำหนักของเครื่องยนต์ก็เท่ากันเข้ากันอันนั้นคือ Toyota Revo อันนี้คือ Isuzu D-Max มาดูมาชมกันครับใครหาอยู่รีบมา makmee all car จัดไหมนะครับผู้ใดหาอยู่รีบมาตอนนี้ ภายในตอนนี้ที่เต้น makmee นี่เสี่ยต้นว่า แถมน้ำมันให้เลยเพิ่นว่า ขันว่าซื้อมืออื่นมือฮื้อนี่เด้ มาซื้อวันนี้วันพรุ่งมาแถมน้ำมันให้เลยว่าสั่นเสี่ยต้นว่ามาดูมาชมก็ได้ครับเต็นท์ของเราเนี่ยไม่ไกลครับอยู่ที่พิษณุโลกนี่เอง ถ้ามาจากในเมืองมุ่งหน้าอินโดจีนเนี่ยเราจะอยู่ตรงข้ามกับปั๊มบางจากถ้ามาจากแยกอินโดจีนมุ่งหน้าในเมือง1 กิโลเมตรถึงเราครับ makmee all car เซอร์วิสพิษณุโลก makmee ครับดูป้าย makmee ด้วยครับ ดูป้าย makmee all car เซอร์วิสพิษณุโลก makmee ครับคือเต็นท์ของเรานะครับเป็นเต็นท์ใหญ่นะครับไม่ใช่ว่าเต็นท์รถ3คัน4คันเอาผ้าสแลนขึงไว้ข้างทางแล้วบอกว่าเป็นเต็นท์รถไม่ใช่ครับเต็นท์รถคือต้องมีไฟแนนซ์มาประกอบการมีใบประกอบการซื้อขายรถยนต์ใช้แล้วอะไรประมาณนี้นะครับไม่ใช่ว่าจอด3คันก็เป็นเต็นท์รถแล้วทีนี้พอเราซื้อไปเราตรวจสอบคุณภาพไม่ได้ว่ารถอะไรมาจากไหนยังไงโอนไม่ได้ก็มีนะครับถ้าจะมาซื้อรถแนะนำที่เราครับ makmee all car เซอร์วิสพิษณุโลกไม่มั่นใจช่วงล่าง ผมมีบ่อ เขาเรียกว่าบ่อตรวจสภาพนะฮะอันนี้ของเรามีอยู่แล้ว เชิญให้ท่านลงชมข้างล่างได้ครับไม่มีให้มีให้มุดครับอยู่นี่ครับ makmee all car ไม่มีให้มุด เดี๋ยวหัวเข่าด้านนะmakmee all car เซอร์วิสจัดให้ทุกอย่างนะครับวันนี้ก็ ไลฟ์ตอนฝนตกนี่แหละเพราะว่าไลฟ์ตอนตากแดดหลายวันแล้ว เอาตอน ตากฝนมั่งมันจะเป็นไร มาดูมาชมไม่ใช่ว่ามีแค่นี้นะครับหลากหลายรุ่น หลากหลายสไตล์นะครับ หรือจะเป็นรีโวแคปเราก็ยังมีนะครับหรือจะเป็น D-Max X Series ตัวสูงเราก็มีนะครับหรือจะเป็น X Series ตัวเตี้ยเราก็มีครบนะครับหรือจะเป็นรถครอบครัวอย่างนี้เราก็มีครับ มาดูมาชมกันได้นะครับ makmee all car เซอร์วิสพิษณุโลกนะครับไม่ใช่ว่ามีรถ 3-4 คันแล้วก็เอาผ้าสแลนขึงไว้หนีลูกค้าไม่มีครับ เราจะอยู่ด้วย ความไว้เนื้อเชื่อใจของกันและกันซื้อรถแถมญาติครับ makmee all car เหมือนท่านเป็นญาติกับเราแล้วเราจะดูแลท่านไปเรื่อยๆนะครับพิเศษ รับประกันเครื่องกล่องเกียร์ 6 เดือนทั้งสองคันนะครับ เครื่องยนต์เสียเกียร์พังผมซ่อมให้ฟรี ใน 6 เดือนนี้นะครับ มาดูมาชมกันได้ครับ อยากรู้จัก มาทดสอบดูหรือโทรมาส่วนตัวผมเลยครับ 0958069139 วีรพงษ์เครื่องประดับครับ ชื่อรายว่าเสียสองรถสวย makmee all car เซอร์วิสพิษณุโลกครับ มาดูครับมาลองชมกันครับว่ามาลองขับดูครับว่าดีไหมมาลองขับดูว่า แจ๋วจริงไหม ประกันเครื่องกล่องเกียร์จริงไหมสอบถามดู พรรคพวกที่ซื้อกับเรามากมี ขายคุณภาพครับ ไม่ได้ขายน้ำลายนะฮะมาลองมาชมดูว่ามันจะดีหรือบอเสียต้นนี่ เฮ็ดน้ำลูกค้าดีหรือบอ ไฟแนนซ์จัดประพันดันทุกเคสบอดันทุกเคสไหมประมาณนี้นะประมาณนี้นะครับ <coughs> เราจะจบดันทุกคันเราจะจบทุกคันดันให้ทุกเคสนะครับ อยากจบทุกคันดันทุกเคสถ้าเคสอ่อนเราก็จะพยายาม ช่วยเหลือเต็มที่ครับให้คำแนะนำนะครับเอกสารตรงไหนขาดตกบกพร่องเราจะช่วยแนะนำไม่ต้องกลัวพวกเรานะครับ makmee all car เซอร์วิสพิษณุโลกวันนี้ก็มาลองทีเดียวจบเลยเนาะ วันนี้ก็ขายไปคันหนึ่งนะครับมาลองคันหนึ่งครับไอ้หนุ่มหล่อผมที่ผมไลฟ์วันนั้นนะครับที่ผมไลฟ์สดวันนั้นก็ไปแล้วนะครับดีฟอดีนะครับใครหาอยู่ก็เสียใจด้วยครับเดี๋ยวมีมาอีกเดี๋ยวโทรไปอีกนะครับใครที่หารถใช้งานหัวเดียวอย่างนี้มีมาให้นะครับสองคันสวยๆทั้งสองนะครับไม่ใช่ว่าเอารถหัวเดียว แบบปีต่ำๆไม่มาขายครับเราไว้หลังร้านครับหัวเดียวต่ำๆครับไว้เผื่อลูกค้าอยากได้มาแบบ ราคาประมาณนี้เอาหาประมาณนี้เราหาให้ได้ครับเรามีตั้งแต่หลักแสน หลักล้านยันหลักหมื่นเนาะสตางค์เนาะ มีตั้งแต่หลักล้านยันหลักหมื่นนะครับน่ะก็ไปไหนแล้วล่ะล้าน39ก็ขายนะครับ <laughs> Fortuner Legender นะครับขายเหมือนกันครับรถที่เต็นท์ขายทุกคันครับเสียสอนแล้วสวยมากมีฝากไว้ สองคันนี้นะครับ
มีตลอที่ตรวจฟรีไหมครับผม
ตลอดตรวจฟรีนะครับแต่ test เบรกก็ไม่ต้องเอามือลูบเนาะสตางค์เนาะ คือเขามีแท่นเบรก test เบรกให้ครับตลอดตรวจให้ฟรีนะครับเสียสอนแล้วสวย makmee all car เซอร์วิสพิษณุโลกยินดีต้อนรับทุกท่านนะครับ ยินดีต้อนรับทุกท่านฝากไว้ในอ้อมอกอ้อมใจครับเล่นอีกครั้งคันนี้เครดิตดีฟรีดาวน์คันนี้ก็เครดิตดีฟรีดาวน์ยอดจัดท่วม เพราะว่ารถปีใหม่เนาะ
ราคานะครับขอรุ่นราคาอีกรอบนะครับ
อันนี้ Toyota Revo นะครับToyota Revo Hilux Revo 369,000 บาทราคานี้ไม่ได้จกตาราคาจริง หัวเดียวรถปี 2016 ตัวนี้นะครับเครื่องยนต์ 2,400 ซีซีมาดูมาชมทดลองขับดูก่อนว่าเจ๋วจริงไหมกับคันนี้ครับIsuzu D-Max Blue Power ตัวนี้ Blue Power เครื่องยนต์ 1.9 รถปี 2017 ราคา 369,000 บาทเหมือนกันนะครับมาดูมาชมกันได้ครับทดลองขับได้ทั้งสองคันเนาะสตางค์เนาะวันนี้เสี่ยสอรถสวยและน้องสตางค์makmee นะครับทีมงานของเราก็ขออนุญาตลานะครับ เพราะว่าฝนเริ่มโปรยมาอีกแล้วครับ <laughs> วันนี้เสี่ยสอรถสวยและทีมงานขอลานะครับ ฝากไว้ด้วยอ้อมอกอ้อมใจสองท่านนี่นะครับหนุ่มหล่อของเรานะครับ ทีมงานของเรายินดีต้อนรับทุกท่านนะครับ มาคุยกับเรามาปรึกษาหารือกับเราได้ ไม่ซื้อไม่หาไม่ว่าอะไร แค่ว่าแวะมากินน้ำก็ยังดีครับ เสี่ยสรสวย และทีมงานmakmeeทุกท่านยินดีต้อนรับครับ ผมสวัสดีครับ สวัสดีครับ